มาครับ วันนี้มารีวิวไก่ KFC นะครับ มาดูซิว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง อร่อยแค่ไหน วิธีการทอดเขาทำยังไง นี่ อันนี้จะเป็นไก่ Hot and Spicy นะครับ นี่เขาเรียกไก่กรอบนะฮะ ไก่กรอบเขาจะมีไก่ original ไก่นุ่มกับไก่กรอบนะครับ อันนี้จะออกเผ็ดๆ นิดนึงนะ การกิน KFC นะครับ ต้องกินซอสผสมกันนะครับ ซอสพริกกับซอสมะเขือ มันถึงจะอร่อย มาลอง นี่จะออกแบบกรอบนอกนุ่มในนะครับ การทอดใช้เวลาทอดประมาณกี่นาทีวะ ลืมละ 12 นาทีพอ ไป รสชาติอร่อย คงเดิม ทอดได้สุกเข้าเนื้อดี ดูครับ การหมักของเขาเนี่ย ต้องหมักทิ้งไว้กี่ชั่วโมงวะ ลืมละ 4 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงเนี่ย อร่อยนะ ยังเหมือนเดิม ต้นตำรับของความอร่อย ผู้พันแซนเดอร์ ลูกพี่เก่าผม ไป ลองดู ลืมวิธีการทอดหมดแล้ว ไปอธิบายหน่อย ลืมแล้ว ไป อร่อย